สวัสดีครับพวกเราโอสก็กลับมาอีกครั้งกับคลิป Deck Profile นะครับ ก็จะเป็นของ Shadow Paladin นั่นเอง เพราะว่าไม่มีคลิปจะลงแล้ว เย่โอเค สัปดาห์นี้ก็จะลง สาม คลิปเหมือนเดิม แต่จะไม่รู้นะว่าคลิปอะไรมั่ง อาจจะเป็น Deck Profile หมดเลย หรือจะเป็นคลิป Battle หนึ่ง Battle อะไรอย่างนี้ แล้วก็ Profile สอง อะไรอย่างนี้ แต่วันพุธนี้ขอเป็น อ่า คลิป Deck Profile Mordred Phantom แล้วกัน โอเค มาเริ่มกันเลย โอเค อย่างแรกเลยก็คือ Shadow Paladin เป็น deck Force นะครับ ก็ใส่ Force เยอะๆ เพราะ deck นี้มันปั๊ม Force ได้อยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ใส่ แปด ใบอาจจะไม่พอนั่นเอง ก็ใส่ Force อะไรก็ได้ใส่ไปเถอะ แต่แนะนำเป็น Force วันทั้งหมดเลยจะดีกว่านะครับ อย่าทะลึ่งบ้องใส่ Force สอง มันไม่เท่เหมือนในการ์ตูนหรอกนะ โอเค ก็มาเริ่มกันที่เกรดศูนย์เลย เกรดศูนย์ตัวแรกก็จะเป็น Full b o w นะครับ ตัวที่ติด Revenger ยังไม่มานะครับ ก็รอไปก่อนนะครับ เดี๋ยวก็มาตอน บี ที ศูนย์หก นี่เอง โอเค แต่ส่วนใหญ่มันไม่เล่นติด Revenger หรอก ก็จะเล่นอีกทีตอน Dark Ruler Phantom แต่ก็อีกไกลอะนะ ก็ข้ามไปก่อน โอเค ต่อมาก็เป็น ดอ สี่ ฮิล สี่ แล้วก็คีแปด โอเค ตามสไตล์ Paladin ที่ผมจัดทุก deck นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ คีแปด ดอ สี่ ฮิล สี่ ก็เอาไปปรับเปลี่ยนก็ได้ เช่นแบบคีแปด ดอ หก อย่างนี้ก็ได้ เพราะว่ามือ deck นี้มันค่อนข้างน้อยนั่นเอง ต่อมาก็เป็นเกรดหนึ่งนะครับ เกรดหนึ่งของเราใบแรกก็จะเป็น อ่า Fire Sword Dragon นะครับ skill บอกว่า retire ตัวเอง จิ้มสองใบบวกสามพัน เราจะมาบอก combo ทีหลังนะครับว่าทำไม ใส่หนึ่งใบ แล้วก็หนึ่งใบเป็น Deck Armor Dragon นั่นเอง skill มันบอกว่าไม่เห็น unit โจมตี สามารถ soul blast หนึ่ง sac ตัวเอง การโจมตีนั้นจะขอการ์ดสองใบพร้อมกันนั่นเอง ก็ใส่หนึ่ง เพราะว่าเนมัน search ได้ แล้วก็อีกใบเป็น อ่าโคนอ skill บอกว่าเมื่อลงสนามในช่อง guardian จะ soul blast หนึ่งใบ เอา rear guard หนึ่งใบของเราไปการ์ดจะเป็นแถวหน้าหรือแถวหลังก็ได้ นั่นเอง ใส่หนึ่งเอามาเป็น shield โอเค แล้วก็ต่อมาจะเป็น Sword Breaker ปีกทมิฬ หรือปีกดำน้องปีกดำของเรานั่นเอง skill มันบอกว่าคว่ำหนึ่งเมื่อลงสนามจั่วการ์ดหนึ่งใบ แต่ถ้าลงจากมือจะเป็นการ เอ้ย แต่ถ้าลงจากมือมันจะบวกห้าพันนั่นเอง ก็จะตีหมื่นเป็นตัวตีหมื่นนั่นเอง แต่ส่วนใหญ่ก็มาโดดจาก deck แหละ เอาในวันบิดโหลดโดดนั่นเอง ใส่สามโอเค ต่อมาก็เป็นแม่มดกะโหลกเนวานนั่นเอง skill บอกว่า rest ตัวมันเอง แล้วก็ call การ์ดที่มี power ห้าพัน จากกองลงมาได้ แล้วก็ เทคนี้จะใช้ได้ turn ละหนึ่งครั้ง นั่นเองก็คือชื่อเดียวกันใช้ได้ turn ละหนึ่งครั้ง ใช้ซ้ำไม่ได้ จะลักไก่บิดตัวเองมาโดดต่อไม่ได้อะไรอย่างนี้ ใส่ C สุดเก่งนั่นเอง ต่อมาเกณฑ์หนึ่งอีกสี่ใบก็จะเป็น Revenger แห่งความไม่จีรัง Masquerade นั่นเอง ทำไมถึงใส่ skill มันบอกว่าคว่ำหนึ่งเมื่ออยู่ช่อง rear guard เอามันเข้า soul จากนั้น call Blaster Dark จากหลุม และบวก ห้าพัน นั่นแหละความเก่งของมัน แล้วก็ทุกครั้งที่ตัวนี้ boost อ่ะ มันจะบวก สามพัน นั่นเอง ก็เป็นตัว boost ชั้นยอด แล้วก็เป็นตัวขุด Blaster Dark ชั้นยอดอีกเหมือนกัน นั่นเอง เอาละก็มาดูต่อกันที่เกรดสองกันเลย เกรดสองของเราก็จะเป็น Blaster Dark สี่ใบ สุดเก่งของ deck นี้ไม่มีไม่ใส่ไม่ได้ เพราะว่าเป็นตัวปั๊ม gift จาก text Mordred นะ โอเค ก็จะใส่ art ไหนก็ได้ มีหลาย art ให้เลือกใส่ ใส่สี่ใบ นั่นเอง โอเค ต่อมาก็จะเป็น Revenger แห่งความว่างเปล่า Masquerade skill มันบอกว่าเมื่อลงช่อง vanguard หรือ rear guard เปิด top เจ็ดใบ หยิบ Blaster Dark หรือ Mordred Phantom ไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือ จากนั้นสลับกองการ์ด แล้วก็retire rear guard หนึ่งใบ ข้อดีของมันก็คือเมื่อลงที่ช่อง vanguard เปิดเจ็ดหยิบอะไรเสร็จปุ๊บ ไม่ต้องกิน rear ถ้าเราไม่มี rear guard อยู่แล้ว แต่ถ้ามี rear guard ก็ต้องกินนะ ใช่ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีหรอกเพราะว่าไม่ค่อยโปรยตอนเกณฑ์หนึ่งกัน แล้วก็ text van หรือ rear ก็ได้ เมื่อโจมตี vanguard จะบวกอีก สามพัน เป็นตัวปัดเศษชั้นยอดอีกเหมือนกัน แล้วก็ Curse Lancer Dragon เอ้ย ไม่มี Dragon หลาย take แล้ว ไม่มี Dragon Curse Lancer เฉยๆ skill บอกว่าต้อง call ทับ rear guard เท่านั้น เทคสองบอกว่าเมื่อลงสนาม soul blast หนึ่งบวกหนึ่งหมื่นแล้วก็ ถ้าไม่มี damage zone หงายอยู่หงาย dam หนึ่งใบ นั่นเอง ถามว่าเก่งยังไง มันคือใบหงาย dam ใบเดียว ที่แบบคืน cost จริง ๆ ไม่เหมือนกับของคารอนที่แบบมันต้องโดดจากเอฟเฟกก่อน เพราะว่า deck นี้มันกินเขาค่อนข้างเยอะ และอีกฝ่ายสามารถกัก dam ใส่เราได้ ก็คือไม่ให้ damage เรามาเล่นนั่นเอง ก็เป็นตัวหงาย dam ชั้นยอด อีกตัวหนึ่งแล้วก็เป็นตัวตีได้ด้วย แล้วก็สองใบสุดท้ายของเกรดสองก็จะเป็น อ่า Eagle อ่า Falling Drive Eagle นั่นเอง เป็น promo ตอนนี้ก็ค่อนข้างหายากแล้ว skill บอกว่าเมื่อ rear guard อีกฝ่ายโจมตี สามารถเอาตัวเองไปเสพเพื่อการโจมตีนั้นจะไม่ฮิตได้ ความเก่งคืออะไร เจอกับเบอร์มิวดาเจอกับเจเน่ที่มีวอลคาริออนตีแรงๆ หรือเบอร์มิวดาที่มีสองคิ rear ตีแรงๆสี่หมื่นห้าหมื่นมันเอามาเสพปุ๊บมันจะมิดเลย ก็ประหยัดมือประหยัดบอร์ด ประหยัด cost อะไรได้อีกเยอะเลย ก็ใส่ไว้จะดีกว่า เอามาเป็นแนวรับ และอีกอย่างข้อเดียวมันคือมายืน ห้าพันเนมานำมาบิดเรียกได้ด้วย และถ้าถามอีกว่าทำไมใส่แค่สองใบ เพราะว่ามันยืนแค่ห้าพันเนี่ยแหละ มันเลยใส่แค่สองใบ เวลา ride van เราจะลำบากเอง เพราะว่าผมโดนบ่อย เช่นแบบ เฮ้ย เกไม่มีเกสองอะ เจียซิดเปิดมาเจอ Falling Dive Eagle ride van ครับ อีกฝ่าย call trigger มาตี ได้หนึ่งฮา แต่เราไม่ฮาไง แล้วก็ไปตอนที่เกรดสามกันเลย เกรดสามใบแรกก็จะเป็น อ่า เดนจรังดราก้อนใส่สามใบ เพราะว่า อ่า ที่มันเต็ม นั่นเอง แล้วก็เกรดสามใส่เยอะไม่ดี ก็อย่างที่บอกไป deck นี้มันมือน้อย แล้วผมชอบได้เกรดสามออกบ่อยด้วย นั่นเอง เดนจรังดราก้อน skill บอกว่าเมื่อลงช่อง vanguard soul blast หนึ่งนำเกรดสองจากหลุม ขึ้นมือหนึ่งใบ เอามาเป็นการ์ดที่วน Blaster Dark วน Masquerade วนตัวไงแดม วนนก วนได้หมดเลยในโลกนี้ที่เป็นเกรดสองนั่นเอง แล้วก็ text ในช่อง vanguard หรือ rear guard เมื่อโจมตีถ้าเรามี Force Marker สามใบ อยู่ในช่อง rear guard หรือ vanguard หรือช่องไหนก็ได้ในโลกเนี่ยที่ที่เป็นของเรานะ เออ มันจะ soul blast เกรดสามหนึ่งใบบวกหมื่นบวกคีแล้วก็ห้ามพิทักษ์นั่นเอง พิทักษ์คืออะไร พิทักษ์คือ พี จี Protect นั่นเอง ข้อดีคืออะไร ข้อดีคือเอามา anti อ่า clan ที่เป็น Protect ได้ ใช่ มันจะ แบบสมมติเขาถือ Protect เต็มมือเลย อันนี้ตีไปก็เหมือนปิดละ เพราะว่าเขาการ์ดไม่ได้ อะไรอย่างนี้ โอเคสี่ใบสุดท้ายของ deck ก็จะเป็น Mordred Phantom Key Card ของเรานั่นเอง skill คืออะไร skill แรกก็คือ เมื่อมี Blaster Dark ลงมาที่ช่อง rear guard เราจะได้ Imaginary Gift Force หนึ่งใบ จะให้ Blaster Dark ก็ได้ หรือจะให้มันเองก็ได้ โอเค นั่นคือความเก่ง เทคที่สองก็คือ เมื่อโจมตี vanguard เมื่อมันเมื่อมันตัวมันนะ โจมตี vanguard สามารถ counter blast หนึ่งใบ ลุก Blaster Dark และ Blaster Dark ทั้งสนามจะบวกหมื่น ลุก Blaster Dark นี่คือลุกทั้งสนามนะ ใช่ แล้ว Blaster Dark ก็จะบวกหมื่นนั่นเอง ส่วนใหญ่ก็จะเอา force ให้ Blaster Dark กัน โอเค ต่อไปก็มาดู combo กันเลย โอเค สมมุติมือมีสี่ใบนี้นะ เราขอลองจำนวนจำจำลอง dam สักสาม dam แล้วกัน โอเค แล้วก็อีกของใบเป็นอีกที่เหลือเป็น deck โอเค เริ่มจากอย่างแรก อ่า เรา ride van เป็น Mordred Phantom force rear หรืออะไรก็ได้ force van ก็ได้ แล้วแต่สถานการณ์ จากนั้นเราก็ call เนมานเนวานนั่นแหละ แล้วก็บิด โดดอ่า ตัวนี้ลงมา อ่า คนนี้ โอเค โดดคนนี้ลงมา Fire Sword Dragon แต่ยังไม่ต้องกดเทคนะ เรา call Blaster Dark ไปปั๊ม force ก่อน อย่างนี้ เช่น ก็โยนในข้างนี้ก็ได้ แล้วก็ข้างนี้มาโยนในข้างนี้ก็ได้ เพราะว่าข้างนี้ไม่มี boost จากนั้น อันนี้เหลือทำอะไร call ทับ Blaster Dark ไป แล้วก็ Blaster Dark จะตกหลุม จากนั้นคว่ำหนึ่ง เอาตัวมันยัด soul call Blaster Dark จากหลุม แล้วบวกอีกห้าพัน แล้วก็เห็น Blaster Dark ลงจะได้ force อีกหนึ่งใบ จะเป็น combo สี่ force ง่ายๆ ride แรก นั่นเอง จากนั้นจะปาเซนยังไง ตอนนี้มันตี อ่าหมื่นสองหมื่นสามหมื่นบวกห้าพันสามหมื่นแปด สามหมื่นห้าไม่ใช่สามหมื่นแปดตีสามหมื่นห้าอันนี้ตีสามหมื่นเราสามารถกด skill sac บวกสามพันสามพันตัวนี้ก็จะกลายเป็นสามหมื่นแปดตัวนี้ก็จะกลายเป็นสามหมื่นสาม อันนี้ก็จะเป็นตีขอฮิวหนึ่งใบ แล้วก็ห้าพันอีกใบหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นตีขอสามหมื่นนั่นเอง ก็เริ่มจากที่ Blaster Dark ข้างเบาสุดตีไปก่อน หรือแล้วก็ข้างแรงสุดปุ๊บปุ๊บเขาเสียไปอย่างน้อยมือสองสี่ใบแล้วเออ แล้วก็ van ตีคว่ำหนึ่ง ลุก Blaster Dark สองตัว เช็ค เช็ค draw จั่วแล้วก็เช็คฮิวเออนั่นแหละ แล้วก็แบบจะพลังข้างพลังข้างอะไรก็ได้ แล้วก็อ่าเอา Blaster Dark ข้างเบาตีก่อน อันนี้มันลุกมาบวกอีกหนึ่งหมื่นจากสามหมื่นสามก็จะกลายเป็นสี่หมื่นสามได้ trigger หนึ่งก็จะเป็นห้าหมื่นสาม แต่เราตัดเรื่อง trigger ไปแล้วกันก็จะเป็น อ่า สามหมื่นสามสามสี่หมื่นสามก็จะกลายเป็นสี่หมื่นสามอันนี้ก็จะกลายเป็น อ่าสี่หมื่นแปดนั่นเอง ก็ประมาณนี้ combo ง่ายๆ ใครๆก็เล่นได้แบบเด็ก เด็กก็เล่นได้นั่นเอง โอเค ก็ประมาณนี้ไปสรุปกันเลย โอเค ก็มาสรุปกันเลยนะครับ ก็ deck นี้ ความเก่งอยู่ในระดับ Tier A ถึง S เลยก็ว่าได้ เพราะเพราะว่าแบบความเร็วในการปั๊ม force หรือความ brick ของมือมันก็ไม่ค่อย brick มาก ถ้าแบบ ปีกดำหรือเนวานขึ้นอะไรเงี้ยมันก็หาพอหาของได้อยู่อะไรอย่างงี้ มันก็จะไม่ brick มาก แล้วก็อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ durability ของ deck มันก็ค่อนข้างโอเคอยู่ สำหรับดาวก็ให้ประมาณ สี่จุดห้า เต็ม ห้า โอเค ก็อย่างแรกก็คือเป็น clan ที่อวยด้วย แล้วก็เป็น deck ที่ชอบอะไรอย่างนี้ แล้วก็ skill มันก็ค่อนข้างเก่ง เก่งใช้ได้เลยนั่นเอง ก็ให้ไป สี่จุดห้า ดาว ก็ประมาณนี้ โอเค ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย จ้านี่